เพื่อนๆมาดูหอยทากครับมาอยู่ในแปลงผักเต็มเลยครับเนี่ยดูครับสองตัวเลยครับ นะกอดกันกลมเลยมากินดูเพื่อนๆดูครับเนี่ยมากินต้นผักของเรานะครับ เดี๋ยวเรามาทำวิธีกำจัดเลยครับ แบบนี้ต้องโดน สวัสดีครับทุกท่าน เอฟ ซี ช่องวิถีไทย p.channel นะครับวันนี้พบกับผมอีกแล้วนะครับเวลาเดิม สิบแปดจุดสามศูนย์ น ของทุกวันในเรื่องการเกษตรนะครับโดยวันนี้ผมจะพามาดูวิธีการกำจัดหอยทากแบบสิ้นซากเลยนะครับเพื่อนๆมาดูหอยทากในตัวจริงเลยครับ นี่ครับมากินแปลงผักของผมตอนนี้นะครับ เพื่อนๆดูครับเนี่ยสามตัวเลยครับ เนี่ยกำลังตายกันยั้วเยี้ยเลยนะครับเนี่ยกินแปลงผักของผมเลยดูครับเนี่ยไม่มั่งแล้วก็กินใบเนี่ยกำลังดูดใบเลยเพื่อนดูตัวนี้ครับเนี่ยกำลังดูดใบผมเลยครับเนี่ยใบพืชผมเลยครับกำลังกินเลยครับเนี่ย นะหอยทากตัวนี้นะครับเป็นศัตรูตัวร้ายเลยนะครับที่มาทำลายพืชผักทางการเกษตรของเรานะครับในหน้าฝนนี้ยิ่งเยอะใหญ่เลยนะครับสำหรับหอยทาก เดี๋ยวเรามาทำวิธีการกำจัดหอยทากวิธีง่ายๆเพื่อนๆดูนี่ครับ เห็นเกลือไหมครับ ในเกลือนี้นะครับเมื่อทากนะครับหรือตัวทากหรือหอยทากไปโดนนะครับก็จะเกิดอาการระคายเคืองนะครับแล้วก็จะไม่มาใกล้สวนผักของเราเลยนะครับโดยวิธีง่ายๆเพื่อนๆดู ผมจะใช้น้ำนะครับน้ำเปล่านะครับเดี๋ยวเราวางตรงนี้ก่อนนะครับเนี่ยวางกับพื้นนี่เลยครับ เราจะใช้น้ำเปล่าจำนวนแค่ประมาณหนึ่งลิตรนะครับเพื่อนแล้วก็เกลือแกง เราจะใส่ประมาณนี้ครับประมาณหนึ่งช้อนแต่เราจะค่อยๆใส่นะครับเพื่อนประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับเพื่อนๆเพราะว่าปากขวดจะเล็กหน่อยนะครับ จะประมาณนี้นะครับหนึ่งช้อนโต๊ะ แล้วหลังจากนั้นเราจะทำการปิดฝากระป๋องฟอกกี้นะครับ ดูนะครับหลังจากน้ำและเกลือเข้ากันดีเพื่อนๆเดี๋ยวเรามากำจัดหอยทากกันเลยครับเพื่อนดูกำลังเดินกันเลยครับเนี่ย มาหาอาหารกินมาหาพืชผักทางการเกษตรผมปลูกต้นเนี่ยนะผักชีเต็มเลยครับเพื่อนๆนะแต่ว่าตอนนี้กินโกรนไปเลยครับเนี่ยเกลี้ยงเลยเพื่อนๆดูแห้งเหี่ยวแบบนี้เลยครับเนี่ย ง่ายๆเลยนะครับเพื่อนๆเมื่อเราปลูกผักหรือว่าเราทำแปลงผักไว้ตรงไหนนะครับเราทำการฉีดพ่นเกลือเข้าไปนะครับเพื่อนๆดูเนี่ย ฉีดพ่นเกลือเข้าไปแบบนี้เลยนะครับเนี่ยตามทั่วๆแปลงผักของเรานะครับ เมื่อหอยทากมาโดนนะครับก็จะเกิดอาการระคายเคืองและไม่มาเข้าใกล้แปลงผักของเราอีกต่อไปเพื่อนๆดูครับผมจะฉีดพ่นไปทั่วๆก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะมากำจัดทากกันทีหลังนะครับเนี่ยฉีดพ่นไปครับ เริ่มมาเยอะแล้วนะครับสำหรับหอยทากเพราะว่าเป็นหน้าฝนครับตอนนี้หอยทากเริ่มระบาดแล้วครับในแปลงผักและในพืชผักของเรานะครับฉีดพ่นไปเลยเพื่อน เราในการฉีดพ่นนี้นะครับเราจะต้องฉีดพ่นอาทิตย์ละหนึ่งครั้งนะครับ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าหอยทากจะมาตอนไหนนะครับเราฉีดเพื่อป้องกันไว้ก่อนนะครับแล้วก็นะครับเพื่อนถ้าเพื่อนมีข้อสงสัยอย่างไรในคลิปการกำจัดหอยทากในครั้งนี้นะครับฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปทางช่องวิถีไทย p.channel ได้นะครับ เดี๋ยวเรามากำจัดหอยทากกันเลยครับเพื่อนๆ ดูนะครับเนี่ยกำลังคลานเลยครับนี่เพื่อนดู เพื่อนๆดูนะครับเนี่ยซูมซูมนะครับทางภาพเราฉีดพ่นไปที่ตัวหอยทากเลยครับเพื่อนเนี่ยเกลือครับเพื่อนๆดูครับหดเข้าไปเลยครับ เมื่อถ้าเราเจอตัวหอยทากนะครับเพื่อนเราฉีดพ่นไปเลยครับเพื่อนเนี่ยเราฉีดพ่นไปที่ตัวของเขาเลยนะครับ ดูนะครับเขาก็จะเกิดอาการระคายเคืองนะครับ แล้วต่อไปนะครับก็อาจจะถึงตายหรือว่าถ้าไม่ตายก็จะไม่มาเข้าแปลงผักของเราอีกต่อไปเลยนะครับสำหรับแปลงผักชีนี่นะครับเนี่ยกำลังคลานเลยครับเพื่อนๆดูเนี่ย แบบนี้นะครับเราก็ทำการฉีดพ่นไปเลยครับเนี่ยหดหัวเข้าไปเลยครับเพื่อนดูเมื่อโดนเข้าไปนะครับเนี่ยหดหัวทุกตัวเลยนะครับ และคลิปนี้นะครับในการกำจัดหอยทากด้วยเกลือแกงนะครับเพื่อนๆนะด้วยเกลือแบบนี้นะครับและผสมน้ำหนึ่งลิตรนะครับ ก็จบเพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่องวิถีไทย p.channel ด้วยนะครับทางช่องจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปดีๆให้เพื่อนได้รับชมและรับฟังต่อไปนะครับเพื่อนๆครับกำจัดหอยทากกันเลยครับ ฉีดพ่นไปเลยครับในแปลงผักของเรา